สวัสดีทุกคนนะคะ มา วันนี้เรามาตั้งโปรแกรมด้านดีกันเนาะ รอเพื่อนเราสักครู่หนึ่งนะคะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์นะคะที่ มันจะต้องมีเรื่องราวทุกโศกเข้ามาหาเรา ในแต่ละวันนะคะเป็นเรื่องปกติมากมีเรื่องราวที่ทำให้เราไม่สบายใจเข้ามาก็เป็นเรื่องปกติมากมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราผิดหวังเราเสียใจก็เป็นเรื่องปกติมากมันเป็นธรรมดาของโลกนะคะ วันนี้ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเรานะมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันเกิดขึ้นรวมถึงตัวเราเองเราก็ทุกข์ได้แค่ ทุกข์สุดได้ก็เท่า เขาเรียกอะไรถึงจุดที่ เราต้องจบชีวิต ก็จบก็ไม่ได้คิดและไม่ได้มีทั้งทุกข์ทั้งสุขนะมันจะหมดไปก็ต่อเมื่อเราตายจากโลกใบนี้ดังนั้นเนี่ยทุกข์มันมาเดี๋ยวมันก็ไปนะฮะสุขมันมาเดี๋ยวมันก็ไปแล้วมันก็อยู่ที่ใจของเราว่าเราจะ สร้างใจเราให้สุขหรือสร้างใจเราให้ทุกข์ดังนั้นเนี่ยวันนี้ ขอบคุณความคิดตัวเองนะที่สามารถ จะมีสติรู้เท่าทันให้เราได้ หยุดเรื่องราวลบๆเนาะแล้วลุกขึ้นมาสร้างเรื่องราวบวกๆนะเรื่องราวที่มันทำให้เราเกิดทุกข์เราก็วางมันลงนะถึงแม้เราเผลอไปคิดทุกข์นิดนึงนะแล้วเราก็ต้องรีบมาสร้างสุขทับถมกันให้มันมากขึ้นนะคะมันเป็นเรื่องปกติมาก เมื่อเราตั้งเป้าหมายหรือคาดหวังกับใครไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกเต้าแล้วมันไม่เป็นดังหวังเนี่ยเราก็จะผิดหวังเราก็จะรู้สึกเสียใจดังนั้นไม่ต้องคาดหวังนะฮะเพราะชีวิตใครกับชีวิตมันเลี้ยงได้แค่ตัวนะฮะทำหน้าที่ตัวเองดีที่สุดแล้วจบเลยนะฮะ เราไม่สามารถให้ มาคาดหวังได้ว่า เนี่ยฉันให้พ่อแม่ตั้งเยอะไม่เห็นพ่อแม่รู้สึกซาบซึ้งใจในสิ่งที่ฉันให้เลยบางคนเป็นแบบนี้ เพราะพี่น้องฉันไม่มีเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเป็นห่วงจังกับฉันเนี่ยไม่เคยเป็นห่วงนั่นคือสิ่งที่เราคิดและให้ความหมายมันถามว่าการคิดและให้ความหมายแบบนี้มันผิดหรือถูกไม่มีผิดไม่มีถูกฮะแต่ถามว่าเราสบายใจไหมล่ะที่จะคิดแบบนั้นไม่สบายใจก็หยุดคิดแม่งเลยนะก็ช่างแม่งช่างมันช่างมึงแล้วแต่เลยนะคะ ส่วนถ้าเป็นพ่อแม่ก็ช่างแล้วแต่พ่อแม่เลยแล้วแต่พ่อแม่มีความสุขเราได้ยินแล้วเราก็ เฉยไว้นะก็รู้สึกเลยว่าไม่เป็นไรอย่างน้อยวันนี้เราทำหน้าที่ได้ดีที่สุด เพื่อนฝูงมาทำให้เราไม่สบายใจครอบครัวทำให้เราผิดหวังอ้าวก็แค่นั้นนะ กลับมาเช็คตัวเองว่าเราทำหน้าที่ของเราได้ดีที่สุดหรือยัง ทุกคนเขาบังคับแล้วก็ควบคุมตัวเขาเองกรรมคือการกระทำทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเขาอยากได้แบบไหนเขาทำแบบนั้นเขาก็ได้แบบนั้นดังนั้นวันนี้เรา ก่อนที่เราจะตายจากกันไปไม่ต้องรอมีสติตอนวันจะตายเนี่ยถึงจะมีความสุขนะคะหรือใกล้ตายแล้วนึกถึงผลบุญทำบุญแม่งทุกวันทำบุญแม่งให้ทับถมตัวเองจนแม่ง ไปตรงไหนก็มีแต่บุญนะทำอะไรให้มันมีความสุขเหมือนครูเนี่ยครูรู้เลยว่าความสุขของครูมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ที่ครูได้คุยกับผู้คนได้นั่งสมาธิพาคนปฏิบัติธรรมได้เล่นกับแมวกลับมานะ เวลาเราทุกข์ใจทุกข์ยังไงล่ะครูถ้าเกิดในครอบครัวครูบางทีเราทุกข์เพราะเราไปคาดหวังว่าลูกเราต้องเข้าใจเราเอ๊ะเราทำงานขนาดนี้เรามีผลลัพธ์ขนาดนี้ลูกเราต้องรู้สิว่าเราทำงานขนาดนี้ผิดหวังกับครอบครัวบ้างว่า พี่นี่ก็ทำมาเยอะทำไมน้องถึงไม่เห็นถึงทำตามกันไม่ได้อ่ะ บางทีทุกข์กับพ่อแม่ทำไมเห็นใจพี่น้องไม่เห็นใจเราบ้างเราก็สู้ชีวิตบ้างนี่มันเป็นสิ่งที่เราปรุงแต่งให้เราเกิดทุกข์ เองล้วนๆเลยวันนี้ถ้าเราคิดว่า ตัวเราเรา control ได้แค่ตัวเราเนาะตัวเราของเราอัตหิอัตโนนาโถเนาะตนของคนอื่นตนของเขาก็ตนของเขาเนี่ยตัวของพ่อแม่ก็ของพ่อแม่ตัวของลูกก็ของลูกตัวของพี่น้องก็ของพี่น้องจบเราจะไป control อะไรเขาเลี้ยงได้แค่ตัวฮะทำหน้าที่ที่สุดได้เท่าที่ใจตอบตัวเองได้ฮะอย่างครูนี่ก็พ่อแม่พี่น้องทุกคนครูก็ให้ทุกอย่างหมดนะฮะบ้านรถทุกอย่างมีหมดนะฮะเขาจะคิดจะทุกข์จะสุขก็ตัวเขาพ่อแม่ครูให้เดือนละ60,000บ้านรถน้องชายมีทุกคนนะฮะรายได้กันเยอะแยะนะฮะทุกคนครูเลี้ยงดูหมดส่วนเขาจะทุกข์จะสุขก็ชีวิตเขาเขาคิดได้หรือไม่ได้ก็ชีวิตเขาเข้าใจทุกอย่างเข้าใจสัจธรรมอยู่ง่ายฮะวันนี้ถ้าเราแม่ง ฝืนนะฮะฝืนว่าแม่งกูเป็นคนดีกูบวกขาดมึงต้องดีเหมือนที่กูโปรแกรมด้วยเป็นไปไม่ได้ฮะอันนี้กูบอกเลยว่าเรา control เขาไม่ได้ เราทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วเขาจะเป็นยังไงก็สุดแท้แต่เขาถึงบอกว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเราทำตัวเราให้ดีที่สุดจบฮะไม่ต้องคาดหวังฮะ เราเป็นคนดีแต่ลูกเราขี้เหล้าเมายาทำไงฮะไม่ทำไงฮะแล้วแต่มึงนะฮะแล้วแต่มึงเลยนะฮะ เราเป็นคนดีลูกเราเกิด เรียนไม่จบท้องก่อนแต่งทำไงฮะไม่ทำไงฮะ ทำใจฮะซื้อยาทำใจมาแดกนะฮะทำอะไรไม่ได้นะฮะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากไม่ต้องไปคาดหวังกับใคร ตัวเราอยู่ที่เราอย่างครูเนี่ยตอนที่ครูจนตอนที่เด็กๆนะคะอยากเรียนต่อมากแม่ไม่มีตังค์ส่งให้เราเรียน เรายังต้องไปรับจ้างเด็ดพงเด็ดพริกเลยไปรับจ้างถอนผักถอนหญ้าเพื่อเราอยากจะเรียนต่อ พอเราเติบโตมาเรารู้สึกว่าคุณค่าของการเรียนมันสุดยอดมากเราก็เลยส่งลูกเรียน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 ค่ะ ลูกบอกว่าเรียนเยอะไปไหม แต่เขาเอาเวลาที่เหลือที่ถ้าเกิดเราไม่ส่งเขาเรียนเขาก็จะจับแต่มือถือเล่นแต่เกม พอสุดท้ายเขามาปรึกษาเรามีแต่เรื่องราวลบๆเพื่อนคนนั้นว่าครูคนนี้ว่า ทั้งๆที่ครูบวกขาดมีบ้านมีรถครูก็บอกลูกตลอดว่าเห็นไหมว่าแม่มีชีวิตดีขึ้นเพราะแม่บวกขาดเขาเห็นฮะ แต่เขาไม่ทำไง นึกออกไหมเขาไม่ทำตามเราไงให้เราทำไง เราต้องเสียใจเหรอคะที่ลูกเราไม่ทำตามเราไม่นะ ถ้าเราตัดใจให้เป็น เห็นสัจธรรมไม่ได้แม่งไม่มีทุกข์หรอกคะ ทุกข์มันเกิดจริงฮะหนีไม่ได้นะวันนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาหนีไม่ได้ฮะทุกข์เข้ามาชนเราทำไงฮะวางแม่งลงฮะ ชีวิตใครชีวิตมันกรรมใครกรรมมัน ลูกเราทำผิดพ่อแม่ไม่จำเป็นที่ต้องใช้กรรมนะฮะเพราะใครทำผิดคนนั้นต้องรับกรรมของตัวเอง รู้แค่นี้ตัดใจฮะวันหนึ่งเราต้องจากไปจากลูกเราอยู่แล้วฮะเราไม่สามารถแบกผลกรรมของลูกเรามาไว้ที่เราได้ฮะมันไม่ถูกต้องนะฮะกรรมใครก็กรรมมัน แล้วแต่มึงเรื่องของมึงครูก็พูดกับลูกกูก็แล้วแต่มึงเลยเอาที่มึงเบิกบานเลยลูกเอาที่มึงเบิกบาน มึงอยากจะคิดลบอะไรมึงคิดไปเลยมึงอยากจะเล่นเกมจนคอมึงเจ็บเอาที่มึงเบิกบาน นี่ออกไหมดังนั้นวันนี้ค่ะ สิ่งที่ครูสอนคือสิ่งที่ครูทำพอครูคิดแบบนี้มันเบาขึ้นนักเรียน ไม่งั้นทุกข์ตาย คนนี้ไม่เป็นดังหวันคนนี้ไม่เป็นตั้งใจทุกข์ตายพอเราเจอเหตุการณ์ทุกข์มากๆทำไงคะครูก็มักจะเดินมาปลีกวิเวกมาไลฟ์สดบ้างมาทำคลิปวิดีโอบ้างมาโพสต์เรื่องราวดีๆบ้างนี่เขาเรียกว่าหักดิบนะคะหักดิบวางมันลงแล้วก็มาเติมความสุขให้มันเพิ่มพูนขึ้นมาเติมสติปัญญาให้มันขึ้นมา ทุกการโพสต์ของครูในแต่ละวันมันก็เกิดจากประสบการณ์ตรงในวันนั้นทั้งนั้นแหละลูกนะแต่เราไม่ได้เลือกที่จะจมกับมันเราเลือกที่จะมองหาทางออกบางทีพิมพ์เองไปก็ตื่นรู้ไปเออว่ะทำไมกูไม่วางมันวะเห็นไหมอย่าคิดว่าครูรู้แจ้งแทงทะลุมีผลลัพธ์มีทุกอย่างขนาดนี้ แล้วทุกมันวิ่งเข้ามาหาครูไม่ได้นะมันวิ่งเข้ามาเราเห็นแล้วเราก็รู้ฮะ มันเป็นสัจธรรมฮะเราจะมาบอกว่าเฮ้ยกูเป็นราชินีกฎจักรวาลนะฝนจะตกบ้านกูไม่ได้มันไม่ได้ นึกออกมามันคือธรรมชาติ ทุกมันวิ่งเข้ามาเรารู้แล้วเราเห็นแล้วตัวไหนมันทุกข์เราก็วางมันลงเราก็ดับมันไปแค่นั้นเอง เราก็ตัดทุกข์ไปจะไปคาดหวังอะไรอ่ะลูกเรามันจะเป็นอย่างเงี้ยไม่ให้มันทำไงนึกออกไหม ครูก็ทำใจไว้หมดนะฮะเนี่ยต้องทำใจเสียบ้างนะอะไรเกิดขึ้นก็ต้องทำใจเสียบ้างไม่ใช่รับไม่ได้เฮ้ยถ้าเกิดลูกกูตายก่อนกูละรับไม่ได้กูตายตาม ผัวกูตายก่อนกูละรับไม่ได้กูตายตามไม่มันต้องวางแผนถ้าเกิดว่าลูกกูแม่ง เกิดมันทำตัวเหลวแหลกขึ้นมา แล้วทำไงอ่ะก็ทำใจเสียบ้างให้ทำไงอ่ะ ก็ทำใจเสียบ้างถูกไหมให้ทำไงอ่ะทำอะไรไม่ได้ แก้ไขอะไรอ่ะผิดชอบชั่วดีเราตอบตัวเองได้ว่า ถ้าวันนี้นะครูไม่ได้ทำหน้าที่แม่ได้เต็มที่นะฮะหมายถึงเลี้ยงดูปูเสือลูกก็ไม่ดีส่งเสียก็ไม่ส่ง ทรมานทรกรรมวันฟาดแต่ลูกไม่ได้ทำอะไรเหมือนเมื่อก่อนนะว่าไปยังนะฮะนี่ ทำทุกอย่างปูทางไว้ให้หมดนะฮะตอบให้ตัวเองเต็มร้อยทุกข้อฮะร้อยร้อยร้อยฮะในหน้าที่แม่ฮะร้อยร้อยร้อยฮะในหน้าที่ลูกฮะร้อยร้อยร้อยในหน้าที่พี่ฮะ ร้อยทุกข้อฮะดังนั้นแม่งไม่เสียใจฮะอะไรเกิดขึ้นจบแล้วครับผมทำเต็มที่แต่ถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้ทำทุกอย่างเต็มที่ ถ้าเขาทำผิดพลาดอะไรมาหรือทำรู้สึกไม่ดีคุณจะวางยากเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคุณรู้สึกว่า เฮ้ยกูทำงานอยู่ต่างจังหวัดกูไม่มีเวลาดูแลลูกไม่ได้มีเวลาดูแลพ่อแม่เห็นไหม เนี่ยเรากลับรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำผิดมามันเป็นเพราะเรานั่นมันเป็นซะอย่างนั้นนะเพราะเราทำไม่เต็มร้อยไงคุณถึงบอกว่าถ้าเรารับผิดชอบหน้าที่เราได้เต็มที่นะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับใครมึงรับได้หมดละมึงรับได้หมดละเพราะอะไรรู้ป่ะก็กูทำเต็มที่แล้ว <laughs> นึกออกไหมและเราก็ไม่แบกความสุขของใครมาเป็นความสุขของเราหรือเราก็ไม่แบกความทุกข์ของใครมาเป็นความทุกข์ของเราด้วยแบกทำไมไม่แบกใครทั้งนั้นเรารับผิดชอบชีวิตตัวเรา ทำใจเสียบ้างอะไรเกิดขึ้นเข้าใจฮะ ครอบครัวต้องจากเราไปวันนี้ ถ้าวันนี้คุณทำเต็มที่คุณไม่เสียใจหรอกน้ำตาสักหยดแม่งก็ไม่มี วันนี้ครูบอกตลอดค่ะถ้าพ่อแม่พี่น้องครูตายไปครูก็ไม่เสียใจฮะเพราะครูทำทุกอย่างได้เต็มที่แล้ว คนที่ต้องเสียใจคือพวกเขาฮะถ้าเขาทำหน้าที่ตัวเองได้ไม่เต็มที่เขาจะเสียใจจริงว่าเอ้ยบุญกูก็ไม่ทำมีชีวิตดีๆกูก็คิดไม่ได้เอานั่นต้องตัวเขาไม่ใช่ตัวเรานะฮะ นึกออกป่ะแต่ถ้าครูทำทุกอย่างแม่งไม่เต็มที่ แล้วเกิดเขาต้องเป็นอะไรไประหว่างที่เรากำลังเหยาะแยะเหยาะแยะครูต้องคงจะร้องไห้เสียใจหนักมากว่า ทำไมมึงไม่รอพี่ทำไมแม่ไม่รอหนูทำไมพ่อไม่รอหนู ทำไมลูกจากแม่ไปก่อนแม่ยังไม่ทันสำเร็จเลยอันนั้นกูต้องเสียใจวันนี้กูไม่เสียใจแล้วกูทำเต็มที่แล้ว นึกออกไหมลูกดังนั้นหนูถามตัวเองว่าวันนี้เฮ้ยเราทำเต็มที่ยังทำเต็มที่ไม่ใช่ปากเต็มที่ โอ๊ยหนูเต็มที่มากเลยแม่มึงส่งให้พ่อแม่เดือนเท่าไหร่เนี่ยเต็มที่ของมึง มึงอยู่อย่างสุขสบาย หนูก็ไม่ได้อยู่อย่างสุขสบายมากนะแม่ มึงมีปัญญาเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวมึงได้เท่าไหร่มึงก็ต้องมีปัญญาเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มึงได้มากเท่านั้นแหละ เจอทางลัดเจอครูสิตาแล้วเสกเงินไม่ได้ไปตั้งใจเรียนใหม่ฮะ ไปเรียนใหม่เขาใช้สายเสกยังไง ทำแบรนด์ของครูสิตาเรียน Millionaire ไม่แตกรับเงินล้านไม่ได้มึงไปทำใหม่ฮะ เป้าหมายที่ตั้งมันยากเกินไปมันไม่มีแล้วฮะยากเกินไปเพราะคนอย่างกูแม่งติดลบ10 ล้านเหลือเงินติดตัว20 บาทมึงล้วงกระเป๋าไปมึงเจอมากกว่า20มึงเปลี่ยนชีวิตได้ฮะมันคือข้ออ้างทั้งหมดแล้วจะช้าจะเร็วมึงอ้างเองฮะ บางคนรู้จักครูมาหลายปีแล้วมึงก็ไม่ได้ตัดสินใจสำเร็จสักทีตัดสินใจสำเร็จผีเข้าผีออกแล้วแต่ฮะ ทำใจได้หมดฮะครูสิตาอะไรเกิดขึ้นทำใจได้หมดเราอยากให้คนที่มันอยู่กับเรามาตั้งนานสำเร็จยิ่งกว่านี้มันไม่อยากสำเร็จให้ทำไงฮะทำใจเสียบ้างเห็นไหมไอ้ประโยคทำใจเสียบ้างเนี่ยมันเอาไว้ใช้ได้กับทุกอย่างนะฮะ ถ้าเขาคิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้วแล้วแต่ฮะตัวเองใช้เดือนเท่าไหร่ก็ต้องมีให้พ่อแม่เท่านั้นแล้วหนูจะหาที่ไหนหาเพิ่มนะฮะสร้างเพิ่มนะฮะเจอกฎจักรวาลมันจะได้เท่าเงินเดือนได้ไงอ่ะ เมื่อวานสอนไปแล้วไม่พูดซ้ำ โอเคไหมดังนั้นวันนี้ ดึงตัวเองกลับมาฮะอยู่กับปัจจุบันขณะฮะ สร้างความสุขให้ตัวเราเองฮะเครื่องผลิตความสุขที่ดีที่สุดไม่ใช่คนอื่นฮะ เราเนี่ยฮะถ้าวันนี้การตื่นเต้นกับการเรียนแม่งไม่มีแล้วการเข้ามาโอ้มีความสุขจังเลยได้เข้ามานั่งสมาธิกับครูพอครูออกสมาธิปุ๊บกูทุกข์กูเครียดมึงไปเรียนใหม่ มึงมันไม่มีคำว่าทำใจเสียบ้าง ทำใจเสียบ้างอะไรเกิดขึ้นทำใจเสียบ้าง ครูขาหนูผิดมาเยอะมากหนูชั่วมาหลายทีมาก หนูจะสำเร็จได้ไหมคะได้ มึงจะน้อยใจมึงจะเสียใจมึงจะปี๊แตกมาทั้งชีวิตอะไรเรื่องของมึง มันเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้ามึงยังเหลือเวลาบนโลกใบนี้ ครูบอกมึงเริ่มได้ถ้ามึงยังเหลือเวลาแต่การันตีไม่ได้มึงเหลือเวลาเท่าไหร่ มึงอาจจะเหลือเวลาอีก7 วันสุดท้ายของชีวิตมึงก็ได้มึงจะปล่อยไปก็ได้มึงจะไปนอนกอดพ่อแม่มึงแล้วมึงก็ตายเฉยๆก็ได้โดยที่เงินทำศพมึงก็ไม่มีเงินทำศพพ่อแม่มึงก็ไม่มีก็แล้วแต่ อย่าคิดว่าทุกอย่างแม่งแน่นอนนะฮะความไม่แน่นอนแม่งเกิดขึ้นกับเราตลอดเวลาฮะวันนี้อยู่ที่เราแม่งจะมีสติเมื่อไหร่ไม่มีสติก็แล้วแต่ฮะ อย่างน้อยก็รับผิดชอบชีวิตตัวเองก่อนตายนะมีเงินทำศพให้ตัวเองนิดนึง มึงไม่มีเงินทำศพให้พ่อแม่ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยถ้าวันนี้ภายใน7 วันนี้มึงต้องตายมึงเตรียมเงินไว้ให้ตัวเองยังค่าทำศพตัวเองอะ ตอนมีชีวิตเสือกไม่อยากนึกถึงทำบุญพอทำบุญเอาออกพอชวนนั่งสมาธิออกกูฟังอย่างเดียวบุญไม่ทำมึงจะเปลี่ยนชีวิตยังไง เครื่องผลิตเงินและความสุขนะทุกๆอย่างในชีวิตความมั่งคั่งของมึงทุกรูปแบบมันคือมึงนี่แหละไม่ใช่ใครครูคือป้ายบอกทางจะเดินหรือไม่เดินแล้วแต่มึงบอกหมดนะทางไปป่าหิมพานต์ไปทางไหนมึงอยากไปนรกเวมึงก็ไปแล้วแต่ ทำใจให้ได้นะฮะกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเรา วันนี้การันตีไม่ได้ว่าเราจะแตกแก่ตายไปพร้อมกันหรือว่ามีคนใดคนหนึ่งต้องตายจากเราไปทำใจให้หมดนะครูสิตาเห็นภาพแม้กระทั่งวันไปงานศพลูกศิษย์ฮะลูกศิษย์ตายทยอยตายกัน ให้ทำไงอ่ะ สิ่งหนึ่งที่เราสั่งไม่ได้เลยฮะคือสั่งความเป็นความตายให้กับคนนะฮะ ถ้ามึงมีเวลามึงเสกได้หมดนะบ้านรถเงินทองชีวิตดีๆให้มึงเสกได้หมดฮะ แต่สิ่งที่มึงเสกไม่ได้ฮะต่อให้มึงมีเงินพันล้านหมื่นล้านแสนล้านนะมึงก็คือเวลาในการอยู่ต่อของมึงนั่นแหละแล้วก็ครอบครัวคนที่รักของมึง ดังนั้นคิดเอาลูกว่าจะเอาไงกับชีวิต สุดแท้แต่ฮะคุณติตาก็ทำใจเสียบ้างเหมือนกัน <laughs> โอเคไหมดังนั้นพวกเราลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเรานะฮะ การเข้าสนามแม่เหล็กเห็นไหมเราจะถูกขัดเกลานะคะระหว่างวันที่เราตื่นออกไปเราจะเจอพลังเหลืองเล่าลบๆเข้ามามันเป็นสีดำในหัวใจเป็นสีดำในความคิดเวลาเราเจอกันเราก็ถูกล้างออก Big Cleaning Day มั่งบางวันมาสายฟาดฟาดฟาดบางวันเอาเป็นขนมหวานบ้างบางวันเป็นต้มแซ่บต้มยำส้มตำว่าไป นะฮะแต่ละวันที่ครูสิตาแบ่งปันพวกเราทุกคนนะก็มาจากประสบการณ์ตรงทั้งนั้นในแต่ละวันนะฮะที่เราเจอมาเราดับทุกข์ตรงนี้ด้วยวิธีใดก็เอามาบอกหมดนะฮะไม่ได้ห่วงกัน เชื่อว่าพวกเราทุกคนคงจะมีสติรู้เท่าทันนะคะแล้วก็ใช้ชีวิตให้เป็นนะในแต่ละวัน โอ้ลูกไว้อุ้มลูกไว้ตลอดไม่ปล่อยให้ลูกตั้งไข่ก็ประสบความสำเร็จยากนะลูกตายไปก็คือเป็นลูกคนหนึ่งที่ไม่มีแขนไม่มีขานะไม่ทำหาอะไรเลยนะฮะวันๆให้เล่นแต่เกม เลี้ยงลูกด้วยมือถือนะไม่มีความเจริญกับเกิดขึ้นกับเด็กแน่นอนวันหนึ่งตายไปเด็กคนนี้ง่อยฮะพ่อแม่ตายไปลูกง่อยฮะคุณจิตาปล่อยแม่งทำงานนะฮะ ทุกอย่างเขาต้องเรียนรู้ด้วยประสบการณ์ของเขานะฮะเป็นพ่อแม่ไม่รังแกฉันเป็นลูกก็ไม่รังแกพ่อแม่นะฮะพ่อแม่ขอทุกอย่างต้องได้หมดเลย หมดทุกอย่างที่พ่อแม่ให้เราให้แล้วก็ให้อีกให้แล้วให้อีกให้แล้วให้อีกไม่ใช่ก็ต้องมี limit ในการให้เหมือนกันถ้าเราคิดว่าเฮ้ยอ้าวตั้งเป้าให้พ่อแม่เดือนละ 30,000 คนละ 30,000 เอาพ่อแม่สุขสบายแล้วเดือนละ 30,000 เกิดไปเล่นหวยหมดเราจะต้องเอามาให้ไหมฮะไม่ให้ฮะ ไม่ให้ฮะแล้วแต่เลยฮะ หมดเองก็หาเองฮะล้างหนี้ให้พ่อแม่แล้วพ่อแม่ไปทำหนี้ใหม่หนี้เกิดจากอะไรหนี้เกิดจากหวยคุณจะไม่ล้างให้ฮะรับผิดชอบชีวิตตัวเองครับ ไม่ได้ถือว่าเป็นลูกเนรคุณนะฮะถ้าคุณทำหน้าที่คุณได้เต็มที่แล้วทำบุญต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะฮะ ถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราให้เขาอยู่ดีมีสุขแล้วถ้าเขาไปหมดอย่างอื่นไปเล่นหวยเล่นไพ่หมดไป ต้องมารับผิดชอบชุดใหม่ไหมฮะไม่ฮะ ไม่ฮะคุณติตาไม่ฮะ ไม่ใช่คนใจดำนะฮะแต่ว่าเป็นคนที่ มีสัจจะในการทำทุกอย่างในการทำนั้นแม้แต่พ่อแม่เขาให้เดือนละ 60,000 ครูถือว่าเดือนละ 60,000 นี่ก็เงินเดือนเท่ากับหมอแล้วนะฮะ สมมติถ้าพ่อแม่ครูเอาเงินไปเอาไปใช้อย่างอื่นหมดนะฮะโดยไม่เอามาดูแลตัวเองก็แล้วแต่เขาชีวิตเขาก็ต้องรับผิดชอบชีวิตเองกูก็ จะไปพูดอะไรฮะ เขาเล่นหวยมีความสุขเขาเล่นหวยจนหมดก็เรื่องของเขาฮะเงินเขาฮะแต่ถ้าเขาเป็นหนี้อีกครั้งเราจะต้องรับผิดชอบไหมไม่ฮะเขาต้องรับผิดชอบเองฮะ ถ้าเราล้างทุกอย่างไปจบแล้วนี่มันต้องเป็นแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องมาขอเงินครูครูให้ตามสมควรนะไม่ได้ให้ทุกอย่างที่ขอถึงแม้เรารวยแล้ว เงินของเราเราหาได้เรามีสิทธิ์เอาไปทำอะไรก็ได้ฮะ ครูจะเอาไปทำบุญครูจะไปสร้างวัดมันเรื่องของครูนะครูหาได้ดังนั้นวันนี้ เราให้อะไรได้เราให้ฮะอะไรที่มันเกิน limit เกินไปครูก็ไม่ให้ดังนั้นเราเป็นลูกก็ไม่รังแกพ่อแม่เหมือนกันนะคะ ครูมีสัจจะในการทำในการลงมือทำว่าลูก limit เท่านี้น้อง limit เท่านี้แม่ limit เท่านี้พ่อ limit เท่านี้ บอกเลยว่า limit ที่ให้ก็เท่ากับ โอ้โหระดับ ด็อกเตอร์กันทุกคนนะฮะ การดูแลดังนั้น ตั้งเป้า นะในการดูแลครอบครัวเมื่อเราถึงเป้าหมายแล้ว เราไม่จำเป็นที่จะต้องรู้สึกผิดหวังเสียใจฮะถ้าคนที่เราให้ไปเขาไม่รู้จักพอนะฮะก็ต้องทำใจเสียบ้าง <laughs> โอเคไหมวันนี้สอนสัจธรรมในครอบครัวนะฮะสอนสัจธรรมในการเจอผู้คนนะฮะ ล้างทุกอย่างออกไปจากใจเราถ้าตอบตัวเองได้ว่าเราทำหน้าที่เต็มที่แล้วจงอย่าเจ็บปวดนะกับสิ่งที่มันไม่เป็นดัง ความคิดของเราว่าทำไมว่าเราทำขนาดนี้เขาคิดไม่ได้ไม่ต้องคิดนะฮะวางไปเลยฮะตัวใครตัวมันนะ ทำใจเสียบ้างโอเคไหมอ่ะวันนี้ได้คำนี้ไปทำใจเสียบ้างกับทำหน้าที่ให้เต็มที่แล้วก็ไม่ต้องรู้สึกเสียใจนะฮะ แต่ถ้ายังทำไม่เต็มที่นะฮะก็เร่งมือนะเจอครูสิตาแล้วก็เปลี่ยนชีวิตกันลูกมานั่งสมาธิกัน
ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆ คือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ตาอาจมองไม่เห็น แต่รับรู้ด้วยหัวใจ สัมผัสก็จะรู้ว่ามันจริง ขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ที่ทำให้ฝันเป็นจริงในวันนี้ ไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกเช่นไร จากวันนี้เราจะยินดีเปลี่ยนชีวิตใหม่ ด้วยความรักและคำขอบคุณจากหัวใจ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย แทน ด้วยคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรักสายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล ขอบคุณมาก ขอบคุณจากใจ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ สิ่งดีที่มีให้กัน เรื่องราวสิ่งดีๆคือแรงใจไปต่อเติมฝัน คำเดียวเท่านั้น คือคำว่าขอบคุณ ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ใหญ่กว่าเดิม ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ เกิดจากหัวใจ ที่กล้าแกร่ง ตั้งมั่น ด้วยแรงรักและศรัทธา ปาฏิหาริย์ที่ยิ่งใหญ่ ความมุ่งมั่นที่มันแรงกล้า ความศรัทธา จะนำมา ชีวิตใหม่ ที่ ใหญ่กว่าเดิม ฉันรักพื้นดิน ฉันรักแผ่นฟ้า ฉันรัก สายธาราเพราะฉันศรัทธา ฉันรักจักรวาล
อนุโมทนาบุญกับพวกเราทุกคนนะคะที่ร่วมนั่งสมาธิด้วยกันเนาะขอให้ผลบุญนี้จงอยู่ในหัวใจของพวกเราทุกคนจงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะคะวันนี้ถ้าเราทำใจนะที่จะลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วก็ทำใจกับเรื่องราวไม่ดีต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเรานะมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็หมดไปนะความสุขก็เหมือนกันนะมันเข้ามาเดี๋ยวมันก็หมดไปนะคะแต่เราจะดำรงตัวอย่างไรนะคะให้รักษา สิ่งดีๆหรือว่าเราสร้างความสุขมันขึ้นมาใหม่ได้นะคะดังนั้นเนี่ยขอให้เรามีสติรู้เท่าทันตัวเองเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะทุกความสำเร็จมันเกิดขึ้นกับเราลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเอง นั่งสมาธิรวมกันเป็นพลังมหัศจรรย์มากตั้งโอ้โหหลายร้อยคนนะคะเป็นเกือบเป็นพันคนเนี่ยเรามานั่งสมาธิเนี่ยเราลองนึกถึงนะว่าผลบุญมันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนดังนั้นบุญนี้เป็นเหมือนพรหมวิเศษที่จะพาเราไปในที่ที่เราปรารถนานะคะได้ผลลัพธ์ในแบบที่เราปรารถนาเพียงแต่ใจของเรานั้นเวลานั่งต้องรู้สึกปล่อยวางเบาสบายนะไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้นั่งเพื่อจะเอา ความสำเร็จนะไม่ได้นั่งเพราะอยากแต่นั่งเพราะต้องการปล่อยวางนะเรื่องราวต่างๆความวุ่นวายต่างๆนะคะเท่านั้นสิ่งดีก็จะเกิดขึ้นจนกว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วอนุโมทนาบุญกับทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ